โอ้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อืมและตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Tomb Raider ใน part ที่เอ่อ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวขอนับกัน เอ่อ part ที่เก้าแล้วนะครับอืมตอนนี้เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเลย ไหน Lara อืม มันช่างน่านะอืมอืมอืม โอเค <laughs> โอเค เข้าเรื่องเถอะ เอ่อ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับก็ เดี๋ยวเล่าก่อน เล่าเนื้อความก่อน ถึงไหนแล้ววะ ความเดิมตอนที่แล้วก็ เอ่อ Roth Roth ก็ดันมาตาย แล้วตอนนี้ Lara ก็ ก็ต้องมาคิดแล้วแหละ ว่าเราต้องทำยังไง
Tears won't bring me back, girl.
ถึงจะออกไปจากเกาะนี้ได้
That's what Roth would have said.
แล้ว Lara ก็มีความคิดว่า
I just can't believe he's gone.
เราต้องหยุด
No more stories about my parents.
พายุ นี้
No more mountain climbs.
แต่ก่อนที่เราจะหยุดพายุนี้ได้ก็คือเราต้องไปหา พวกเพื่อนๆของ
I wish they'd killed me instead.
เราก่อน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะหาย
But they didn't.
ไอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
I'm here.
หายไปไหนกันหมดเออ
I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island.
เออ เอาเอาเอา เอาเอา
At least not yet.
Lara ก็ ให้ให้
I know the answer has something to do with Himiko in that monastery.
ให้ ให้ชี ให้ชีบ่นไปก่อน อืมอืม อืม
I have to do something.
เอาเอา
I have to stop this.
เออเอาเอา มีเสียงกบด้วยเว้ยอาบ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  double kill อีก point หนึ่งเอาอะไรดีวะ เฮ้ย เอานี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะ อันนี้ป่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่นี่ อ่าสำรวจของ อืม แล้วก็ ว้าวพันเจ็ดแล้วเกียร์ โอ้โห อืม เดี๋ยว ปั๊บ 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 อ้าว ไม่พอเหรอ โอ้ อะไรวะ แย่จัง อืม อืม เฮ้ย ปืนมีอะไรมาอีก นี่ไม่มีแล้วเนาะ ปืนมีอะไรมาใหม่วะ ว้าว แม็กเพิ่ม กับอะไรเนี่ย ที่เก็บเสียงเหรอ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อนะครับ เฮ้ย อะไรนะ เห็ด เห็ดหูหนู อืม อ่ะ คนอื่นๆเขาอยู่กันไหน ตุ้ย คนอื่นๆอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย มีของไอโดเต็มเลยอ่ะ มันไส้ยิงสักนัดแล้วกัน อืม ฮ่า
Quietly, Lara.
เฮ้ย
Oh, shit.
หมาป่าอีกแล้วเหรอ
Dark. It could be anywhere. You sure they're here?
เฮ้ยไม่ใช่หมาป่าเว้ย
Maybe I should just climb a tree and wait this out.
แต่ก็มีเสียงหมาป่าด้วยวะ
Great fucking wolves.
เฮ้ย fucking wolf
Hey, if you're hiding, come out! Show yourselves!
ยังไงวะ
Come out, come out!
โอเค จัดการไปแล้วหนึ่งตัว เฮ้ย
What?
what what ไม่ต้องมา what เลย เมื่อกี้ว่าวจะบอกนะว่าเราเราต้องเจอทั้งคนทั้งหมาป่า ไม่เอานะ ไม่เอาไม่ดีนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้เรียบร้อย
Anything? No, nothing. Gotta keep looking.
ร้อย ตอนนี้สินะ อือ
I was on a crew that was sent to the monastery. We saw a lot of dead bodies.
อืม
Oh, shit. You seeing the Oni? Yeah, I... Look, I don't want to talk about it. Seriously.
ฟืบอืม โอเค ต้องไปทางไหนวะเนี่ย
I need help!
มา มีเทลอะไร มีเทลอะไร โอ้โห ได้ยินไปถึงนู่นเลยเหรอ มึงคุยกันผ่านบลูทูธหรือไงฮะ อืม อืม <laughs> ยิงไปก่อนโดน โดนไม่โดนไม่รู้ อ้าว ยิงมาจากทางไหนวะ อ๋อ นี่ไง อืม โอเค โดนเลยจ้า
เฮ้ย นี่มัน ว้าว ทางเข้าถ้ำนี่ว่ะ ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปนอกรอบ ตอนนี้เราต้องไปหาทุกคนก่อน การหาทุกคนเป็นอันดับแรก ดึง อืม เอา ปึ๊บ เปิด โอเค เดี๋ยวนะ เหมือนผมจะเห็นบ้านนะ บ้าน บ้าน ตอนนั้น นี่ไงบ้าน โอเค แต่ยังไม่ได้สำรวจบ้านเลย นี่ไงหนังสือ
Store.
หนังสืออะไรก็ไม่รู้ โอเค อืม มุ่งหน้ากันเลย เฮ้ย เห็ด อืม เอาหกร้อยแล้วแป๊บเดียวเอง อืม ดึง ใครมันมาผูกเชือกตรงประตูวะเนี่ย มันว่างมากหรือไง อะไรเนี่ย กวาง กวางเหลียวหลัง อืม โอ้ย อะไรวะ อืม ยิงเลย โอ้ย ได้ ได้พอยต์ก็แจมสิจ้า แจมสิจ้า คายหมด อะไรฮะ อยู่ในกรงคำซ่าเหรอฮะ วูฟ
Like the ones in the forest. Are they breeding them?
เออ เออ เอา เอา อืม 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 ทำไม ทำไมฮะ ผมสู้อยู่แล้วแหละ กับไอคนที่ไม่มีทางสู้อะ <laughs> สู้ขาดใจแหละ อืม อือ อือ โอเค ทำไมเสียงดนตรีมันต้องบิ้วอย่างเงี้ยด้วย ไม่บิ้วไม่ได้ได้ไง อือ อืม อืม โอเค เจ็ดร้อยแล้ว เจ็ดร้อยแล้ว อืม โว้สไลด์ โอ้ย ดีนะขวาทัน ไป มากันเยมากันเลย เฮ้ย น้ำมันแบทแมนนี่หว่า ไปไหนวะ ต้องไปทางนี้เหรอ แล้วไอ้พวกนั้นมันไปเดินถึงไหนวะเนี่ย เดินสักไกลเลยนะ ลงไปก็ตายแน่เลยไม่ไปดีกว่าทางนี้ ต้องไปทางที่ค้างคาวมา อืม ทางนี้แหละ โว้ว ชันที่ทาว อืม โอเค
You there, Lara?
ยังอยู่ไหมล่ะล่ะ
Alex,
อ้าวอเล็กโทรมานี่
I've been trying to reach you all morning.
We just got to the beach.
พวกเราอยู่ที่ ชายหาด
Boat's in pretty bad shape.
เรือมันรูปร่างไม่ค่อยดีเลย
Without the right tools, we might have trouble getting it up and running.
เรายัง ขาดเครื่องมือพวกเรามีปัญหา แล้ว
Could sure use your help down here.
พวกเราต้องการให้เธอมาช่วยเรา ข้างล่างนี่
See what you can do. I'm on my way.
โอเค แล้วเจอกัน
Watch yourself out there.
ระวังตัวด้วยล่ะ โอเค อยู่ชายหาดใช่ไหม ได้ ไม่ไปไกลยังวะ นั่งรถอะไรไปเนี่ย ไปโคตรไกลเลย อืม โอ้ย อย่าลงไปนะจ๊ะ โอ้ นี่ไงกระเช้า โอเค เอ่อ มีท่อนซุงกับอันนี้ ตรงไหนดีวะ มัน มันต้องมีที่ขึ้นสิ โดดไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ เอาวะ อือ โอเค กินลมชมวิวกันก่อนแล้วกัน อืม โอ้ย หมอก
Lara, are you there?
ลาล่าเธออยู่ไหม
Alex said that you're on your way down.
อเล็กบอกว่าเธอกำลังมาหาเราข้างล่าง นี่
I should be there soon.
ฉันกำลังจะไป
I need to tell you something.
ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่าง
What's going on?
อะไรเหรอ
I don't think we can leave this island.
ฉันคิดว่าเราไม่สามารถออกไปจากเกาะนี้ได้
Something is keeping us here.
มันมีบางอย่างที่ทำให้ เราติดอยู่ที่นี่
I have to go back to the monastery.
ฉันจะกลับไปที่วัดนั่น
Are you sure?
เธอแน่ใจเหรอ
Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now.
ใช่แล้ว แซม ฉันอยากให้เธอ เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ด้วย
I'm going to help Reyes fix that boat,
ฉันกำลังจะไปช่วยลาเยส ซ่อมเรือ
but then I'm taking it inland.
แต่ฉันก็จะใช้มันไปที่นั่นด้วย
Lara,
ลาล่าฉันไม่ค่อย
I don't know about this.
เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
Just trust me. It's the only way.
เชื่อฉันเถอะมันเป็นวิธีเดียว
All right.
โอเค
You be careful.
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ โอเค อืม เอ็กซ์ไซส์เล็กน้อย ถึงปานกลาง ว้าว ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย สวยจังเลย วิวก็สวยนะเนี่ย
Ah, damn it, no!
โอ้ย บ้าเอ้ย ไม่ อะไรวะ โอ้ย นี่คือกะจะให้ชมวิวยาวๆเลยใช่ป่ะ ยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง อืม โอเค ไปเลย ปั๊บ เรียบร้อย อืม โดก่อน โด โด โดให้หมด แล้วยังไง ยังไงจ๊ะ ตรงนี้เหรอ โอเค ไป ไป ปีน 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 ปีนขึ้นไปเลย ว้าว เราต้องไปตรงนั้นสินะ ไอ้ตรงสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ
It's too quiet.
มันเงียบจังเลย เออ นั่นดิ มันเงียบแปลกๆอะ โอ้ ไม่น่าทักเลย หืม อะไรเนี่ย โจรสลัดเหรอ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อืม มาอย่างนี้ก็สวยสิจ๊ะ เป็นเป้านิ่งเลยนะ เอาถังระเบิดนี่หว่า อืม โว้ย โดนมาอีก มีกี่คนกันแน่วะ ไม่จ้างมาจากไหนวะเนี่ย มาเยอะจัง อืม มันมี มันมีไอ ไอตัวที่ใส่หมวกกันน็อกด้วยเว้ย โอ้ย โอ้ย อย่ากิ้งมาทางนี้สิระเบิด อืม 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 โอ้ย อืม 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 เฮดช็อตไว้ก่อน เอา skill ก่อน อืม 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 โอ้โห กระสุนหมด อุ้ย อืม เล็งหัวไว้ก่อน หัวเท่านั้น หัวเท่านั้น อืม หมดได้แล้วเฮ้อ อืม เรียบร้อย โอ้โห ยังมีอีกเหรอ โอ้ยหนักเลยคราวนี้ อืม เฮ้ย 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 ชิบหาย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Kill my brothers, now you die!
อืม แกฆ่าพี่น้องฉัน แกต้องตาย
You piece of shit!
โอ้ย โอ้ย
Hold still! Stop! The whole thing is gonna fall!
อืส
Coward!
อืส
And I'll stop shooting! I don't wanna die!
เออ ฉันไม่อยากตาย เออ ฮ่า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 
Still!
แล้ววิ่งเลยจ้า มันไม่เห็นใช่ไหม โอ้ย ทำไม ทำไมไม่กระโดด จะมี part ไหนที่ไม่ตายบ้างวันนี้ โอ้ เออ อันนี้ก็ขยันจริงจังเลย อืม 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 โอ้ย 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 ลงลงลง เออ นั่นแหละ อืม อุ้ย อุ้ย โอเค ชิป อ๋อ โอ้โห มีอย่างงี้ด้วย สนุกเลย สนุกเลยอย่างงี้ สนุกพี่เลยน้อง อืม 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 ดีนะที่มันมีสโลว์ให้ อืม โอเค อือหือ โว้ว อือ ลอร่าเธอสตรองมากเลยลาล่า ไป อือหือ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะเห็นเสื้อขาด อือหือ สวรรค์กูแล้ว
Something tells me the others found an easier way down.
มัน มัน มันใส่ใจรายละเอียดดีนะเนี่ย ดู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  อื้อหือ ซูม ซูมไม่ดู อื้อหือ อย่าเอามือปิดสิ ลุยกันต่อเลย เอ่อ ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ อันนี้ไง เฮ้ย นี่มันพื้นทรายใช่ป่ะ หรือว่าเราใกล้ถึงชายหาดแล้ว เออ ใช่ใช่ใช่จริงเว้ย
Made it.
ใช่จริงด้วย นี่ไง
Where are they?
นั่นไงพวกเขา เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไร อย่านะ ไม่อาจรอดพ้นสายตาจระเข้ไปได้หรอก อืม ได้ไรเฟิลด้วยเห็นไหม ซุป โอ้โห โดดไปเลย อืม อืม โดดให้รู้ว่าดีใจ อือ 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 เฮ้ย ใครมาสตาร์ทเครื่องแถวนี้ อื้อหือ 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 ไหนวะมันอยู่ไหนกันวะ นี่เหรอ เก็บเลย
Wrong.
เหรอ อยู่ไหนวะ นี่เหรอ อือ อือ เหรอ อ่ะ ไม่ใช่เว้ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่ครบองค์เลย
Sam, I'm here.
แซม มาแล้ว
Lara!
ลาล่า
<laughs> Alex will be sorry you missed out on this.
ดีใจ เลยดีใจ
Where is Alex?
Uh, heading over to the Endurance, grab some tools for Reyes.
แล้วอเล็กล่ะ เขาไปหาเครื่องมือมาให้ ลาเยสน่ะ
Jonah, give the hoist a try.
โจน่า ยกนี้ให้อีกรอบสิ
This has gotta be our best chance,
นี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของเรานะ
right?
ใช่ไหม
We've got to try.
เราจะ พยายามกัน
I'm glad you decided to join us, Lara.
ฉันดีใจนะที่เธอตัดสิน ใจมาร่วมกับเราลาล่า
What can I do to help?
ฉันสามารถช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
Help Jonah.
ไปช่วยโจน่าดิ บ้าเอ้ย
We'd be able to lift it more smoothly with some kind of block and tackle.
มันน่าจะ มีอะไรที่สามารถช่วยเราดึงได้ง่ายกว่านี้
You're right.
ถูกของเธอ
I should be able to fashion one from some pulleys.
ฉันควรจะหาลอกสินะ
There might be some on that rigging we can use.
มันอาจจะมีบางอย่างที่สามารถ ใช้ได้
I'll check it out.
ฉันจะไปเช็คดูหน่อย
Be careful, Lara.
ระวังตัวด้วยลาล่า โอ้ ไม่น่าไปเสนอเลย มาด้วยกันก็ได้ เนี่ยอยู่ กันตั้งเยอะ
I'm gonna see if I can get this gun working.
โอ้ย เจ๊งเลย
All right. I'll dismantle the setup and get the engine ready for the block and tackle.
เจ๊ง เบยเจ๊ง เบย
Anything I can do?
อืม anything just out the
Just stay out of the way.
You think those things will still fire?
way
They need a bit of cleaning.
จะขับเรือนี้ไปจริงเหรอ
Yeah, they'll work.
เฮ้ย มีปืนด้วย ว่ะ
Hopefully we won't need to use them.
เอเดอร์อริโอห้า
Sam, be careful there.
บาท
Hey, Lara's not the only one who can...
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Watch it, Sam!
Sorry.
แซมแซมทันปืนลั่น
I'm sorry.
Hey, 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 it's all right.
โอเคโอเค
Just take it easy.
And don't touch anything.
มันไม่ง่ายเลย อย่าไปแตะอะไรอีกล่ะ
Ugh. Thank God there aren't any mirrors around here. I must look awful.
บ่นบ่น แซม
Probably not as bad as me, Sam.
แซมถึงก็บ่น เลย
Oh, come on, you're both beautiful.
Aw, Jonah, you're sweet, but a terrible liar.
เออเราต้องเอาอันนี้ลงอย่างเดียวสินะ นอกนั้นมันก็ โอเค งั้นเดี๋ยว เอาเป็นว่า ไว้ไปหากัน part หน้าแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยว อืม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ถ้ายังไงก็แวะเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ จะมาแนะนำอะไรก็ว่ากันมาเลย โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เออจุ๊บๆนะครับ